นัดรับเหรียญสองเหรียญนะครับที่ปั๊มแถวโกตาบารูนะครับ ซึ่ง เหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญสองเหรียญนะครับที่ปั๊มแถวโกตาบารูนะครับ ซึ่ง เหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่ในละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดครับ เหรียญเอ็ดเวิร์ดนี่จะมีอยู่สองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นี่จะเป็นรุ่นใหญ่ครับรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่นเล็กเนี่ยจะมีอยู่สามปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด และศูนย์เก้า มีสามปีครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่จะมีอยู่สองปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม กับศูนย์สี่ นะครับ เราก็ดูปีตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ พวกเนื้อเงินแบบนี้นะครับ ถ้าดำๆแบบนี้ก็ดีครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้าง ไม่งั้นราคาจะตกได้นะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันก็คือ เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีเข้ามาตลอดเลยนะครับ แล้วก็เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นใหญ่นะครับ ซึ่งรุ่นใหญ่จะผลิตอยู่สองปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม กับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะครับ เราดูปีผลิตจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตรงขอบๆนะฮะ แต่รุ่นนี้จะมีราคา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยจะผลิตอยู่สามปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และก็ศูนย์เก้า รุ่นเล็กราคาแค่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ ขนาดก็ต่างกันแล้วฮะ เหรียญนี้จะใหญ่เท่ากับเหรียญดอลลาร์เลยครับ รุ่นใหญ่ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัม แต่ว่าถ้ารุ่นเล็กเนี่ยน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กรัมเองครับ เหรียญพวกเนื้อเงินแบบนี้ผมฝากตลอดเลยนะครับว่าถ้าดำๆแบบนี้ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แต่ถ้าขาวๆแบบนี้ถ้าเหรียญนี้ก็เขาเรียกว่าผิวเดิมครับ ไม่ได้ล้างมานะครับ ถ้าล้างมาเนี่ยจะไม่มีผิวจะไม่แววครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมืออาชีพเขาดูออกครับ แต่ถ้ามือใหม่เขาล้างมาเขาก็จะว่าผิวเหมือนกันนะครับ คนละผิวกันนะฮะ อันนี้ผิวเดิมๆนะเขาเก็บมาอย่างดี อาจจะเก็บในตลับมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย นี่ อ่า อันนี้ที่ฝากไว้ตลอดนะครับ ไม่งั้นราคาตกนะ ถ้าเราไปเช็ดไปล้างนะฮะ ส่วนใครที่จะมาขายร้านผมก็ฝากเช่นเดียวกันนะครับ บางคนโดนมาเยอะแล้วนะฮะ โดนหลอกค่าใบประกันครับ ร้านผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ก็ ส่งรูปมาก็ตีราคาให้ฟรี ถ้าซื้อบอกซื้อไม่ซื้อก็บอกไม่ซื้อนะครับไม่ผมไม่ค่อยบอกราคา เพราะว่าเขาจะเสียความรู้สึกครับ แค่บอกว่ายังไม่รับดีกว่า นะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายร้านผมก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ตตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ